สลับเท้าขึ้นบันไดได้ด้วย โอเค แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
เจอกัน สวัสดีค่ะ
ค่ะลูก แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องฟ้าใสค่ะ
แล้ววันนี้น้องฟ้าใสจะไปไหน
กลับบ้านค่ะ
จะกลับบ้านแล้ว ปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เปิดเทอมเมื่อไหร่คะ
สิบห้าพฤษภาคมค่ะ
สิบห้าพฤษภาคม แล้วเจอกันนะคะ
เจอกันค่ะ
เจอกันนะคะ กลับกลับบ้านไปปิดเทอมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรมั่งเอ่ย
ทำงาน
ทำงานอะไรเนาะฟ้าใสจะช่วยทำอะไรเอ่ย
เบิร์ข้าวหมู
ฮะ ทำอะไรดีนะ ทานข้าวเองไหมคะ
ทานข้าวเองค่ะ
ไม่ให้ใครป้อนใช่ไหมอ่าเพราะว่าใส่ทำได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใครป้อนค่ะ ทำได้แล้วค่ะ
ทำได้แล้ว เก็บจานเองได้ไหมคะ
เดิน จานเองค่ะ
อ่า เก็บจานเองได้
เดินสลับเท้าก็ได้
เดินสลับเท้าขึ้นบันไดได้ด้วย โอเค แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
เจอกัน สวัสดีค่ะ
ค่ะลูก
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องฟ้าใสค่ะ
แล้ววันนี้น้องฟ้าใสจะไปไหน
กลับบ้านค่ะ
จะกลับบ้าน